ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น เอ เอฟ บี หนึ่งหนึ่งแปดแปด เว็บสายตรงการเงินมั่นคงราคาดีที่สุดดูบอลครบทุกลีกคอบอลต้องไม่พลาดลิงก์อยู่ที่ First Comment เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์สองพันยี่สิบ ชูเสื้อแล้วครับทางการลิเวอร์พูลเปิดตัวติอาโก้ใส่เบอร์หก เดอะคอปจุดพลุฉลองได้แล้วนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลยันได้ติอาโก้อัลคันตาร่ามาเสริมทัพเป็นรายที่สองต่อจากคอสตาซิมิกัสเป็นที่เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลแชมป์เก่าแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวติอาโก้อัลคันตาร่ากองกลางชาวสเปนิชมาจากบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการนะครับโดยสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลาสี่ปีหรือว่าจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่แหละครับอย่างไรก็ตามหงแดงไม่ได้เปิดเผยเรื่องจำนวนเงินค่าตัวนะครับแต่ว่าสื่อเมืองผู้ดีรายงานข่าวว่าอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อย ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขอีก ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อย ล้านบาทแหละครับนอกจากนี้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีจะได้สวมเสื้อเบอร์ หก แทนที่เดยันรอฟเรนประกันหลังชาวโครแอตที่เพิ่งย้ายไปซบเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กทีมในลีกรัสเซียนะครับและก็จะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสน ปอนด์หรือประมาณ แปด ล้านบาทต่อสัปดาห์ครับทั้งนี้เตียโก้นับเป็นนักเตะรายที่สองของหงแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากคอสตาซิมิกัสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซนะครับ ชูสไลครับทางการสเปอร์ประกาศคว้าเรกีลอนจากเรอัลมาดริด กระเดทองท็อตแนมสเปอร์ปิดดีลกระชากตัวเซคิโอเรกีลอนแบ็กซ้ายจอมบุกเลือดกระทิงดุมาจากราชันชุขาวเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยที่ราชันชุขาวมีออปชั่นซื้อกลับตามคาดท็อตแนมสเปอร์ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศการคว้าตัวเซคิโอเรกิลอนแบ็กซ้ายทีมชาติสเปนมาจากเรอัลมาดริดยอดทีมแห่งศึกลูกหนังแดนกระทิงดุอย่างเป็นทางการนะครับโดยนักเตะจะลงประกาศสัญญาค้าแข้งในถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเป็นเวลา ห้า ปีด้วยกันแหละครับสำหรับค่าตัวของนักเตะเลือดกระทิงดุในวัย ยี่สิบสาม ปีอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทพร้อมกับมีเงื่อนไขที่ราชาขาวสามารถซื้อกับรังซานติอาโกมาเดเบลได้ในราคา สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านบาทแหละครับทั้งนี้เรกิลอนได้สวมเสื้อกระเดทองหมายเลขสามนะครับโดยในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นระหว่างเล่นให้กับเซบีย่าแบบยืมตัวแหละครับซึ่งเจ้าตัวลงเล่นไปทั้งสิ้น สามสิบแปด นัดและก็ทำได้ สาม ประตูนะครับหากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ